สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PANADDA NANTA รหัส ศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสา กุศล รหัส ศูนย์สองสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสดใส บุพโต รหัส ศูนย์สองศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิตรา ทามาลี รหัส ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิมน ศรีหานนท์ รหัส ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานภาษีเงินได้นิติบุคคล เงื่อนไขกฎหมาย ตามมาตรา หกสิบห้า ตรีค่ะ เงื่อนไขตามมาตรา หกสิบห้า ตรี เป็นการกำหนดเกี่ยวกับรายจ่ายต้องห้ามในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษี ได้แก่รายจ่ายต่อไปนี้ มาตรา หกสิบห้า ตรี เงินสำรอง ห้ามนำเงินสำรองต่าง ๆ มาเป็นรายจ่ายเพื่อการตั้งสำรอง ถือเป็นรายจ่ายที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง เว้นแต่กิจการบางประเภท ประมวลรัษฎากร ให้นำเงินสดสำรองถือเป็นรายจ่าย ได้แก่ ก กิจการประกันชีวิต นำเงินสำรองมาถือเป็นรายจ่ายได้ไม่เกินร้อยละหกสิบห้าของเบี้ยประกันชีวิตที่ได้รับหลังหักค่าเบี้ยประกันภัย ข กิจการประกันวินาศภัย นำเงินสำรองมาถือเป็นรายจ่ายได้ไม่เกินร้อยละสี่สิบของเบี้ยประกันชีวิตที่ที่ได้รับหลังหักเบี้ยประกันภัย เงินสำรองที่กั้นไว้นี้จะถือเป็นรายได้ในรอบบัญชีถัดไป ค กิจการธนาคาร บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เครดิตฟอร์ซีเอ นำเงินสำรองค่าเผื่อหนี้สูญตามกฎหมายว่าด้วยธนาคารพาณิชย์ หรือกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ และเครดิตฟอร์ซีเอ ในส่วนที่ตั้งเพิ่มขึ้นในแต่ละรอบบัญชี มาถือเป็นรายจ่ายได้ ตามหลักการบัญชีถือว่าการตั้งสำรองเป็นการกั้นเงินกำไรของธุรกิจไว้เพื่อประโยชน์อื่น เงินสำรองจึงไม่ใช่ค่าใช้จ่ายของกิจการ แต่เงินสำรองบางอย่างถือเป็นค่าใช้จ่ายได้ ตามกฎหมายภาษีอากร การตั้งสำรองไว้ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญหรือหนี้สงสัยจะสูญนั้น สอดคล้องกับหลักการบัญชี แต่ใช้ได้เฉพาะธุรกิจสถาบันการเงินเท่านั้น มาตรา หกสิบห้า ตรี เงินกองทุนเว้นแต่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ห้ามนำเงินกองทุนทุกประเภท เว้นแต่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหมายถึง กองทุนที่มีสถานะเป็นนิติบุคคล ซึ่งลูกจ้างและนายจ้างร่วมกันตั้งขึ้นโดยประกอบด้วยเงินที่ลูกจ้างจ่ายสะสม และเงินที่บริษัทซึ่งเป็นนายจ้างจ่ายสมทบและให้ หมายความว่า รวมถึงผลประโยชน์ที่เกิดจากเงินเพื่อจ่ายในกรณีที่ลูกจ้างออกจากงานตามระเบียบของบริษัทว่าด้วยเงินกองทุน มาตรา หกสิบห้า ตรี รายจ่ายอันมีลักษณะเป็นการส่วนตัว การให้โดยเสน่หา หรือการกุศล เว้นแต่การกุศลสาธารณะ และรายจ่ายเพื่อการศึกษา หรือเพื่อการกีฬา ห้ามนำรายจ่ายอันมีลักษณะส่วนตัว การให้โดยเสน่หา หรือการกุศลมาหักเป็นรายจ่าย เว้นแต่รายจ่ายเพื่อการกุศลสาธารณะ หรือเพื่อการกุศลสาธารณประโยชน์ ตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี รายจ่ายเพื่อการกุศลที่กฎหมายยอมให้หักได้แบ่งเป็นสอง สองรายการดังนี้ หนึ่ง รายจ่ายเพื่อการกุศลสาธารณะ หรือสาธารณประโยชน์ หักได้ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิ ได้แก่ กองทุนสิ่งแวดล้อม การควบคุม ป้องกัน แก้ไข ตลอดจนการลดและขจัดอันตราย
รายจ่ายเพื่อการศึกษาหรือเพื่อการกีฬา หักได้ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิ ดังต่อไปนี้ รายจ่ายเพื่อการศึกษา ได้แก่ รายจ่ายในการบริจาคเงินหรือทรัพย์สินที่ให้จ่ายแก่หรือเพื่อกิจการดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานศึกษาหอสมุดหรือห้องสมุดหรือสถาบันวิไล สอง การให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียน นิสิต นักศึกษา เป็นการทั่วไป สาม กระทรวง ทบวง กรม เทศบาล สุขาภิบาล หรือองค์การส่วนบริหารราชการ สี่ สถานศึกษาที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชน โดยบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน นิติบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น รายจ่ายเพื่อการศึกษา ได้แก่ รายจ่ายในการบริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่ กิจการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการกีฬา สอง คณะกรรมการกีฬาจังหวัดที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายว่าด้วยการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสริมกีฬาในจังหวัด สาม กรมพลศึกษา เพื่อการจัดแข่งขันกีฬานักเรียน สี่ สมาคมกีฬาสมัครเล่นที่ได้รับอนุญาตจากการกีฬาแห่งประเทศไทย มาตรา หกสิบห้า ตรี สี่ ค่ารับรองหรือค่าบริการ จะหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิได้นั้น ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎเกณฑ์กระทรวง ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม และฉบับที่ สองร้อยยี่สิบสอง ดังนี้ เงื่อนไขในการรับรองหรือบริการ หนึ่ง ต้องเป็นค่ารับรองหรือค่าบริการอันจำเป็นตามธรรมเนียมประเพณีทางธุรกิจ สอง บุคคลซึ่งได้รับการรับรองต้องไม่ใช่ลูกจ้าง เว้นแต่ลูกจ้างจะมีหน้าที่หรือมีส่วนเข้าร่วมในการรับรองหรือค่าบริการนั้นด้วย ลักษณะของค่ารับรองหรือค่าบริการ หนึ่ง ค่ารับรองหรือค่าบริการต้องเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการรับรองหรือค่าบริการที่จะอำนวยประโยชน์แก่กิจการ เช่น ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการกีฬา เป็นต้น สอง บุคคลที่จะได้รับการรับรองต้องไม่ใช่ลูกจ้างของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล สาม ค่ารับรองที่เป็นสิ่งของที่ให้แก่บุคคลซึ่งได้รับการรับรองหรือรับบริการมีจำนวนไม่เกิน สองพัน บาท สี่ กรณีค่ารับรองหรือค่าบริการตลอดจนสิ่งของที่ให้แก่ผู้ที่ได้รับการรับรองดังกล่าว มีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีซื้อ ให้นำค่าภาษีมารวมเป็นรายจ่ายค่ารับรองหรือค่าบริการด้วย ห้า ค่ารับรองหรือค่าบริการต้องมีใบรับหรือหลักฐานที่ประกอบบันทึกรายจ่าย หก ค่ารับรองหรือค่าบริการต้องมีการอนุมัติหรือสั่งจ่ายโดยกรรมการหรือผู้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ ผู้ที่ได้รับมอบหมายจากบุคคลดังกล่าว ค่ารับรองและค่าบริการ ให้นำมาหักเป็นรายจ่ายได้เท่ากับจำนวนที่ต้องจ่ายรวม ต้องไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสาม ของจำนวนรายได้หรือยอดขายที่ต้องนำมารวมคำนวณกำไรสุทธิก่อนหักรายจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชี ทั้งนี้รายจ่ายที่จะนำมาหักได้จะต้องมีจำนวนสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาท
มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บห้า รายจ่ายมีลักษณะเป็นการลงทุน กำหนดให้รายจ่ายต่อไปนี้เป็นรายจ่ายต้องห้ามในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษี หนึ่ง รายจ่ายอันมีลักษณะเป็นการลงทุน สอง รายจ่ายในการต่อเติมเปลี่ยนแปลงขยายออกหรือทำให้ทรัพย์สินดีขึ้นแต่มิใช่เป็นการซ่อมแซมให้คงสภาพเดิม มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บหก เบี้ยปรับหรือเงินเพิ่มภาษีอากร ห้ามนำดอกเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่มภาษีอากร ค่าปรับทางอาญา ภาษีเงินได้ของบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลมาถือเป็นรายจ่าย มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บเจ็ด การถอนเงินโดยปราศจากค่าตอบแทนของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ห้ามมิให้นำเงินถอนของผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลมาถือเป็นรายจ่าย ซึ่งเป็นไปตามหลักการบัญชีที่ต้องนำรายการดังกล่าวไปลดหย่อนลดยอดบัญชีทุน มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บแปด เงินเดือนของผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนเฉพาะส่วนที่จ่ายเกินสมควร กำหนดให้เงินเดือนของผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีได้แต่ต้องไม่สูงเกินสมควร การที่กฎหมายกำหนดเช่นนี้ เนื่องจากรายจ่ายดังกล่าวเป็นรายจ่ายที่กิจการสามารถกำหนดเองได้และใช้เอกสารหลักฐานภายในของกิจการเอง จึงต้องมีบทบัญญัตินี้เพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงภา เลี่ยงภาษีอากร มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ เก้า รายจ่ายที่กำหนดขึ้นเองโดยไม่มีการจ่ายจริง หรือรายจ่ายที่ควรจะจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีอื่นเว้นแต่ในกรณีที่ไม่สามารถจะจ่ายจะลงจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีใด ก็ถือเป็นรายจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีถัดไป แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง รายจ่ายซึ่งกำหนดขึ้นเองโดยไม่มีการจ่ายจริง สอง รายจ่ายที่ควรจะได้จ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีอื่น เว้นแต่ในกรณีที่ไม่สามารถจะลงจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีใด ก็ถือเป็นรายจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีถัดไป มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สิบ ค่าตอบแทนแก่ทรัพย์สินที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเป็นเจ้าของเองและใช้เอง ในห้ามหักรายจ่ายสำหรับค่าตอบแทนแก่ทรัพย์สินที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเป็นเจ้าของและใช้เอง ตัวอย่าง ภาษีเงินได้นิติบุคคล ตัวอย่างที่หนึ่ง เรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการหักรายจ่ายเงินสำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ และการจำหน่ายหนี้สูญ ข้อกฎหมายมาตรา หกสิบห้า ทวิ วงเล็บ เก้า มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ หนึ่ง กฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยแปดสิบหก พศ สองห้าสามสี่ ข้อหารือธนาคารขอทราบเกี่ยวกับวิธีการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบระยะเวลาบัญชี หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองห้าสามห้า ซึ่งธนาคารได้บันทึกบัญชีเงินสำรองที่กันไว้เป็นค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญในงบดุลเพิ่มขึ้นจากรอบระยะเวลาบัญชีก่อนจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท
และในระหว่างรอบระยะเวลาบัญชีที่ธนาคารยังไม่ได้บันทึกบัญชีเป็นรายจ่ายสำหรับลูกหนี้ที่ตัดจำหน่ายหนี้สูญที่เข้าหลักเกณฑ์ในกฎหมายกระทรวงฉบับที่ ร้อยแปดสิบหก พ.ศ. สองห้าสามสี่ เพิ่มอีกจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท รวมเป็นสองบัญชีเป็นเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลธนาคารได้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กรณีเงินสำรองธนาคารคำนวณสำรองที่ตั้งแต่เพิ่มขึ้นจะนำมาถือเป็นรายจ่ายตามหลักเกณฑ์ในมาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ ค แห่งประมวลรัษฎากร ก่อนการแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ สิบเจ็ด พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ เป็นจำนวน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ดังนั้นธนาคารจึงบวกกับเงินสำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นรายได้เพื่อคำนวณภาษีเท่ากับ ยี่สิบหก ล้านบาท วงเล็บ หนึ่งร้อย ลบ เจ็ดสิบสี่ สอง กรณีหนี้สูญสำหรับลูกหนี้ที่ได้ตัดจำหน่ายเป็นหนี้สูญจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท นั้น เข้าหลักเกณฑ์กฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก พ.ศ. สองห้าสามสี่ ธนาคารจึงมิได้บวกกลับเป็นรายได้ในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล เนื่องจากธนาคารได้พิจารณามาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ ค เป็นเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเงินสำรองที่ได้รับยกเว้น ให้ถือเป็นรายจ่าย ส่วนกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก พ.ศ. สองห้าสามสี่ เป็นเรื่องหลักเกณฑ์การตัดจำหน่ายหนี้สูญจากบัญชีลูกหนี้ ถือเป็นรายได้ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ตามมาตรา หกสิบห้า ตรี หนึ่ง วงเล็บ ค ธนาคารจึงขอทราบว่าวิธีปฏิบัติดังกล่าวข้างต้นถูกต้องหรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีตามข้อเท็จจริงข้างต้น ธนาคารมีสิทธินำเงินสำรองที่กั้นไว้เป็นค่าเผื่อหนี้สูญตามหลักเกณฑ์วิธีการในมาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ ค แห่งประมวลรัษฎากร ก่อนการแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร ฉบับที่ สิบเจ็ด พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ จำนวน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และการตัดจำหน่ายหนี้สูญออกจากบัญชีลูกหนี้ตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ วงเล็บ เก้า แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก พ.ศ. สองห้าสามสี่ ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการจำหน่ายหนี้สูญ ตัวอย่างที่สอง เงื่อนไขข้อที่สาม และจ่ายอันมีลักษณะเป็นการส่วนตัว การให้โดยเสน่หาหรือการกุศล เว้นแต่การกุศลสาธารณะ และรายจ่ายเพื่อการศึกษาหรือเพื่อการกีฬา เลขที่หนังสือ กค ศูนย์เจ็ดศูนย์หก ทับ หกสองศูนย์หก วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าสี่แปด เรื่องภาษีเงินได้ กรณีเงินบริจาคที่สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้ ข้อกฎหมายมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บ ก และวงเล็บ ข มาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ สาม แห่งประมวลรัษฎากร ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สี่สิบสี่ ประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ สอง ข้อหารือกรมส เป็นหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่บำรุงรักษา อนุรักษ์ ส่งเสริมสร้างสรรค์ เผยแพร่สืบทอดศิลปวิทยาการมรดกวัฒนธรรมของชาติ ในด้านศิลปกรรม โบราณคดี พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ นาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี หอสมุด และหอจดหมายแห่งชาติ ซึ่งจะมีบุคคล บริษัท ห้างร้าน บริจาคเงินให้การสนับสนุนในการบำรุงรักษาและบูรณะโบราณสถาน โบราณวัตถุ แต่ไม่สามารถนำใบเสร็จรับเงินของกรมส ไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้ตามข้อ สอง ตรี ของประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่สอง
เรื่อง กำหนดองค์การสถานสาธารณกุล สถานพยาบาล และสถานศึกษาตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บ ข แห่งประมวลรัชฎากร และมาตรา สาม วงเล็บ สี่ วงเล็บ ข แห่งพระราชฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ สองร้อยสามสิบเก้า พ ศ สองห้าสามสี่ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชฎีกาออกตามความหมายในประมวลรัษฎากรว่าด้วยยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ สองร้อยห้าสิบสี่ พ ศ สองห้าสามห้า ลงวันที่ สิบสอง ตุลา พ ศ สองห้าสามห้า หนึ่ง กรณีบุคคลธรรมดาบริจาคเงินให้กรม ส เนื่องจากกรม ส เป็นส่วนราชการในสังกัดกระทรวง ว ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงกรม พ ศ สองห้าสี่ห้า ไม่เข้าลักษณะเป็นสถานพยาบาล สถานศึกษาของทางราชการ องค์การหรือสถานสาธารณกุลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บ ก และวงเล็บ ข แห่งประมวลรัษฎากร ดังนั้น ผู้บริจาคไม่มีสิทธินำเงินบริจาคไปหักเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณเงินได้เพื่อเสียภาษีได้บุคคลธรรมดา ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บ ข ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกา ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับ สองห้าสี่ พ ศ สองห้าสามห้า ดังนั้นหากบุคคลธรรมดาบริจาคเงินโดยตรงให้หอสมุด ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ของทางราชการ ผู้บริจาคเงินมีสิทธินำเงินบริจาคไปหักเป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณเงินได้สุทธิเพื่อเลี่ยงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด วงเล็บ ข แห่งประมวลรัษฎากร สอง กรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล บริจาคเงินให้แก่กรม ส สอง จุดหนึ่ง การบริจาคเงินให้แก่กรม ส เฉพาะเพื่อการบูรณะโบราณสถาน โบราณวัตถุ ตามกฎหมายว่าด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เข้าลักษณะเป็นรายจ่ายเพื่อการสาธารณประโยชน์ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่บริจาคเงินมีสิทธินำเงินบริจาคมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเรียกภาษีเงินได้ในส่วนที่ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิตามมาตรา หกสิบห้า วงเล็บสาม แห่งประมวลรัชฎากร ประกอบกับข้อที่ข้อหนึ่ง วงเล็บเจ็ด ของประกาศอธิการบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สี่สิบสี่ เรื่องกำหนดรายจ่ายเพื่อการสาธารณประโยชน์ รายจ่ายเพื่อการศึกษา รายจ่ายเพื่อการกีฬา ตามมาตรา หกสิบห้า วงเล็บสาม แห่งประมวลรัชฎากร ลงวันที่ เก้า กันยา พ.ศ. สองห้าสามห้า ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยประกาศอธิการบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ หกสิบแปด ลงวันที่ สี่ กันยา พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ สองจุดสอง การบริจาคเงินให้แก่กรม ส เฉพาะเพื่อกิจการสถานศึกษา หอสมุดหรือห้องสมุด หรือสถานวิจัย เข้าลักษณะเป็นรายจ่ายเพื่อการศึกษา บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่บริจาคเงิน มีสิทธินำเงินบริจาคมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้อีกในส่วนที่ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธิ ตามมาตรา หกสิบห้า วงเล็บสาม แห่งประมวลรัชฎากร ประกอบกับข้อสอง วงเล็บหนึ่ง การอธิการบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สี่สิบสี่ เรื่องกำหนดรายจ่ายเพื่อการสาธารณประโยชน์ รายจ่ายเพื่อการศึกษา และรายจ่ายเพื่อการกีฬา ตามมาตรา หกสิบห้า วงเล็บสาม แห่งประมวลรัชฎากร ลงวันที่ เก้า กันยา พ.ศ. สองห้าสามห้า
แล้วก็จะบอกที่สองนมไผ่ก็ตามไม่มาสักทีอะ